มาร์ติเนสจอมโยก อลิสันจอมเซฟ เมนดี้จอมพุ่ง ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ เจ็ด มีผู้รักษาประตูคนไหนบ้างที่น่าจับตามอง คนที่ หนึ่ง ฟอร์มโคตรดีจนแซงค่าตัว อลิสันเบเกอร์จากลิเวอร์พูล อีกหนึ่งตัวแบกในแนวรับของหงแดง ผู้รักษาประตูชาวบราซิลในวัย ยี่สิบแปด ปี ที่ฤดูกาลนี้ลงเล่นด้วยฟอร์มเก่ง เซฟอุตลุดทั้งลูกยิงใกล้ยิงไกล เรียกได้ว่าเป็นคีย์แมนคนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตูน้อยมากในฤดูกาลนี้ โดยอลิสันทำคลีนชีตไปทั้งหมด สี่ นัด และมีสถิติคลีนชีตสูงสุดเป็นอันดับที่ สอง ของพรีเมียร์ลีก คนที่ สอง เก่งทั้งใช้มือและเก่งทั้งใช้เท้า เอเดซอน โมราเอส จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ครบเครื่องเรื่องโกยุคใหม่กับเอเดซอน โมราเอส ผู้รักษาประตูชาวบราซิลอีกหนึ่งคน ที่มีฝีมือไม่แพ้อลิสันเบเกอร์ของลิเวอร์พูล เก่งทั้งเรื่องมือไว้ใช้เซฟ และเก่งทั้งเรื่องเท้าไว้ใช้จ่ายบอล โดยในฤดูกาลนี้เจ้าตัวโชว์ฟอร์มเซฟได้อย่างเหนียวหนึบ ทำสถิติเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของลีก โดยการรักษาคลีนชีตไปมากถึง ห้า นัด คนที่ สาม จาก zero to hero เอมิเลียโน มาร์ติเนส ของแอสตันวิลล่า จาก zero ได้กลายเป็นฮีโร่แบบเต็มตัวกับเอมิเลียโน มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูจอมโยกชาวอาร์เจนไตน์ กับลีลาเอวสุดพลิ้วในนัดล่าสุด ที่นอกจากจะเซฟเก่งแล้ว เจ้าตัวยังเก่งเรื่องของจิตวิทยา กดดันคู่ต่อสู้จนขวัญหนีดีฟอร์ไปแล้วหลายคน โดยนัดล่าสุด มาร์ติเนส เข้าไปกดดันบรูโน่ แฟร์นันเดส ในการยิงจุดโทษ จนขวัญหนียิงข้ามคานลูกแรกในชีวิต ชนิดที่หลุดออกไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยทีเดียว คนที่ สี่ จากตกงานสู่มือหนึ่ง เอดูอาร์ เมนดี้ของเชลซี เป็นอีกคนที่โคตรสำคัญสำหรับเชลซี กับเอดูอาร์ เมนดี้โกจอมเซฟ ฉายามือปลาหมึก ซึ่งถ้ายิงไม่ดีจริง กินเมนดี้ไม่มีได้ ยิงมาเท่าไหร่ก็เซฟได้หมด โดยฤดูกาลนี้นายด่านชาวแอฟริกันคนแรกที่คว้าแชมป์ยุโรปใบใหญ่ทำคลีนชีตไปแล้ว สาม นัด คนที่ ห้า กองหลังเปลี่ยน แต่โกไม่เคยเปลี่ยน อูโกโยริส จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ เปลี่ยนกองหลังมาแล้วก็หลายคน แต่สเปอร์แทบไม่เคยเปลี่ยนผู้รักษาประตูเลย กับอูโกโยริส นายด่านชาวฝรั่งเศส ที่ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนก็มักโดนกองหลังสร้างงานให้เสมอ แต่เจ้าตัวก็ยังยอดเยี่ยม เป็นกำแพงเหล็กในแนวรับให้สเปอร์ได้อยู่เสมอ โดยฤดูกาลนี้โยริสทำคลีนชีตไปแล้ว สาม นัด มาดูกันว่าในสัปดาห์นี้เหล่าผู้รักษาประตูตัวเก่งจะยังเซฟได้อย่างเหนียวหนึบเหมือนเดิมหรือไม่ มาติดตามเชียร์และรับชมติดขอบจอไปพร้อมๆกับเราได้ที่นี่ที่เดียว True Vision King of Sport ที่สุดของกีฬาที่ True Vision ที่เดียว